รู้ไหมว่าทำไมกล้วยน้ำว้าถึงเป็นผลไม้ประจำบ้านคนไทยมาแต่โบราณ กล้วยน้ำว้าไม่ใช่แค่ผลไม้รสหวาน แต่คือยาสามัญประจำบ้านที่ปลูกง่าย ใครๆก็มีได้กิน ผมจำได้ว่าสมัยเด็กๆ ป่วยท้องเสีย คุณยายจะบดกล้วยน้ำว้าดิบให้กิน แก้ท้องเสียได้ชะงัดนัก คนโบราณใช้ประโยชน์จากกล้วยน้ำว้าแทบทุกส่วน ผลสุกกินบำรุงกำลัง ผลดิบแก้ท้องเสีย ใบตองใช้ห่อขนมทำอาหาร แม้แต่ปลีกล้วยก็เอามาทำแกงเลียงได้รสชาติ กล้วยน้ำว้าสอนผมว่า ของดีไม่ต้องหายาก อยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง แค่รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ ทุกอย่างก็มีคุณค่าได้เสมอ ถ้าเธอมีเรื่องราวความทรงจำเกี่ยวกับกล้วยน้ำว้า มาเล่าสู่กันฟังมั่งนะ อยากฟังเรื่องราวดีๆจากเธอ